ก็สวัสดีนะครับผม FC กุดโง้งนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรจะพูดเลยนะครับ หมาเข้าครับ โอ้เละเลยครับ วันนี้นะครับ แม่พันธุ์ไปหมดเลยนะครับ ดีที่เหลือไก่เล็ก ๆ ที่พี่ๆจองไว้นะครับ ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ ก็ชุดไหนไม่อยู่ก็อันนี้ชุดกำไรเหลือนะครับ ยังอยู่นะครับ ก็ชุดไหนอยู่ก็เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวต้องขนเข้าบ้านก่อน ต้องขนเข้าบ้านก่อน อันนี้ใครอยากได้พ่อพันธุ์นะครับ ทักเข้ามาหาผมเลยครับ ตัวนี้โคตรดีนะครับ ตัวนี้โคตรดี ตัวนี้คู่เกิดทั้งหมดคือรอยโตหมดมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เป็นรอยเล็กนะครับ ตัวนี้ชนะ2ไฟนะครับ ไฟที่3พาตาบอดนะครับ ตัวนี้โคตรโซโล่นะครับ ก็เหลืออยู่นะครับ อันนี้แข้งกำไรครับ ยังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลือไก่เล็กโชคดีที่ไก่เล็กไม่โดนนะครับ ไปหมดแล้วครับ ไม่เหลือเลย โอ้วันนี้ผมออกมาซุ้มสายนะครับ ไม่รู้หมามาจากทางไหนครับ เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยเลย เรียบร้อย น่าจะเกือบปิดตำนานเลยเดี๋ยวทำใหม่ละไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ช่างมันมีเกิดได้เราก็สร้างใหม่ได้นะครับ แต่น่าจะช้าเลยแหละนะครับ สร้างใหม่รอบนี้น่าจะช้าเลย เพราะกว่าจะมีขนาดนี้ได้ใช้เวลานานมากนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไง ก็เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดนะครับ ของพี่สุระเหลือนะครับ เดี๋ยวส่งให้วันจันทร์นะครับ ต้องขนเข้าบ้านครับ เหลือนะครับ เหลือนะครับ ชุดนี้คงจะเป็นชุดความหวังของผมที่จะเก็บนะครับ อันนี้คาปูแม่เบอร์1นะครับ เละเลยครับ ก็ดีที่เหลือนะครับ ดีที่เหลือไว้นะครับ เหลือกำไรนะครับ ก็เดี๋ยวรอผมแจ้งข่าวนะครับ แล้วก็แจ้งข่าวพี่ที่เอาแม่ไก่นะครับ เดี๋ยวผมโอนเงินคืนนะครับ ไม่รอดครับ แม่ไก่สองตัวนะครับ ตัวละ 2,000 นะครับ พี่ที่อยู่ไต้หวันนะครับ ไม่เหลือเลยครับ โชคดีนะครับ ตัวที่โซโล่ที่กำลังเลี้ยงชนให้อาจารย์อยู่ทางโคราชเก็บไว้นะครับ ไม่งั้นนี่หมดเหมือนกันครับ แม่เบอร์ 1 ก็เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยนะครับ หมด หมดเลยรอบนี้ สุดๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมแจ้งข่าวไปนะครับ ขอบคุณครับ